สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวเข้มข้นจาก Bjorn Yandel the Barbarian ในบทที่ 116 ถึง 120 นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าตัวละครหลักๆ นี่เจอเรื่องราวหนักๆ กันเยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่แบบพลิกผันแล้วก็ตึงเครียดมากๆเลย เริ่มจากฝั่งเออร์เวนก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เออร์เวนเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ตอนนั้นเออร์เวนกำลังฝึกฝนเรื่องสัมผัสอยู่ในป่าแม่มดค่ะ กับดาเรียพี่สาวของเธอ แล้วจู่ๆเธอก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่คุ้นเคยมาก
พลังงานของใครครับ
ๆ ของบิยอนค่ะ เหมือนกับว่าเธอรับรู้ได้ตอนที่บิยอนกำลังจะเปิดประตูมิติเข้าชั้น 4 พอดีเลย
โห เรียกว่าเกือบจะได้เจอกันแล้วสิครับเนี่ย
เกือบมากๆค่ะ เออร์เวนก็พยายามจะตามไปทันทีเลยนะคะ แต่ดาเรียรั้งไว้ก่อน บอกว่าชั้น 4 มันอันตรายเกินไปสำหรับเออร์เวนตอนนี้ แล้วก็แป๊บเดียวประตูมิติก็เปลี่ยนเป็นสีแดงปิดไปเลย
โอ้โห พลาดโอกาสไปนิดเดียวเอง น่าเสียดายแทนจริง ๆ ครับ
น่าเสียดายมากค่ะ แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งบิยอนกับทีมก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ชั้น 4 หรือหอคอยสวรรค์พอดีเลย
ทีมชุดนี้มีใครบ้างนะครับ ทวนอีกที
ก็จะมีฮิคุโรมูลาด คนแคระใส่แท้งค่ะ แล้วก็มิชาคาวสไตน์ นักดาบสาว รอดมิลเลอร์ นักสำรวจเก่าประสบการณ์ แล้วก็ดูอัลกี้นักเวทค่ะ
ครบทีมเลย เข้าไปชั้น 4 ก็เจอดีเลยหรือเปล่าครับ
เจอเลยค่ะ แบบว่าเข้าไปปุ๊บ เจอกลุ่ม monster ผสมเลย มีทั้ง Orc Shaman Living Armors ที่ขี่ดูลาฮานอยู่ แล้วก็ Stone Golem อีก
โห เปิดมาก็หนักเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ต้องสู้กันไปตามระเบียบ บิยอนกับคนแคระก็แทงไป มิชากับรอดมิลเลอร์ช่วยกันโจมตี ดวลกี้ก็ไล่เวทสนับสนุนไปค่ะ ผ่านด่านแรกไปได้ก็ต้องเลือกทางเดินอีก บันไดปัญญากับบันไดความกล้าหาญ
ซึ่งก็มีกับดักมี monster รออยู่ตลอดทางสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ก็ฝ่าฟันกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงชั้น 12
ชั้น 12 มีอะไรครับ
เจอของแข็งเลยค่ะ Troll monster ระดับ 5
ฮะ troll ระดับ 5 โผล่มาชั้น 12 เนี่ยนะครับ มันผิดปกติหรือเปล่าครับเนี่ย
ผิดปกติสุดๆ เลยค่ะ ปกติ troll มันควรจะอยู่ชั้นที่ลึกกว่านี้มากๆ การมาเจอที่ชั้น 12 นี่คือเรียกว่าโชคร้ายจริง
แล้วการต่อสู้เป็นไงบ้างครับ เจอระดับ 5 แบบไม่คาดฝันแบบนี้
ๆ หนักหนาสาหัสเลยค่ะ Troll มันทั้งถึกทั้งฟื้นตัวเร็วมากด้วย skill Super Regeneration ของมันเนี่ย คือแทบจะฟื้นฟูได้ทันทีเลย ทีมต้องทุ่มทุกอย่างจริง ๆ
ใครทำอะไรบ้างครับตอนนั้น
บิยอนกับคนแคระก็ผลัดกัน tank รับ damage หนัก ๆ เลยค่ะ ดาวาลกี้ก็พยายามไล่คำสาปใส่ ลดความสามารถมันลง ทั้ง deterioration slow softening มิชาก็มุ่งโจมตีจุดเดิมซ้ำๆรอจังหวะ รอทีมมิลเลอร์ก็คอยคุ้มกันดาวาลกี้ด้วย
แต่สู้ไปนานๆน่ะทรัพยากรก็เริ่มหมดใช่ไหมครับ ทั้ง MP ทั้งอาวุธ
ใช่ค่ะ ลดฮวบเลย บิยอนเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยตัดสินใจใช้แผน B
แผน B คืออะไรครับ
เสี่ยงสุดๆ ค่ะ บิยอนบอกให้คนแคระแท้งเต็มที่ไปเลย ส่วนตัวเองถอดเกราะออก เพื่อให้คล่องตัวขึ้น แล้วก็พุ่งเข้าไปใช้กระบองทุบกระดูกแขนโทรซ้ำๆเลยค่ะ ไม่สนป้องกันตัวเองยอมแลกเลย
โหใจถึงมาก แล้วได้ผลไหมครับ
ได้ผลค่ะ ในที่สุดกระดูกแขนโทรก็แตก ไม่ช้าก็รีบเข้ามาซ้ำ ตัดเส้นเอ็นจนแขนมันขาดไปข้างหนึ่ง
เยี่ยมเลย แต่โทรมันมี Super Regeneration นี่ครับ
ใช่ค่ะ ปัญหาคือตรงนั้นมันเริ่มฟื้นฟูแขนทันที บิยอนก็ไม่ยอมแพ้ เปิด skill Giant ขยายร่างตัวเองเข้าไปคลุกวงใน ล็อกแขนอีกข้างกับขาของโทรไว้เลย เปิดทางให้มิชาปีนขึ้นไปโจมตีที่ตา ซึ่งเป็นจุดอ่อน
เหมือนจะคุมสถานการณ์ได้แล้วสิครับ
เกือบค่ะ แต่โทรที่ตาบอดมันคลุ้มคลั่ง แล้วมันสัมผัสพลังเวทได้ มันเลยพุ่งเป้าไปที่ดวาวขีแทน
อ้าว ซวยแล้วสิครับ
ค่ะรอดมิลเลอร์พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ก็โดนโทรซัดกระเด็นไปเหมือนกัน ดวาวขี่กับรอดมิลเลอร์ตกอยู่ในอันตรายทันที คนแคระก็โดนอัดกระเด็นไปอีกคน
กลายเป็นว่าบิยอนต้องเลือกระหว่างตรึงโทรต่อเพื่อให้มิชาจัดการ กับปล่อยมือไปช่วยเพื่อน
เป็นการตัดสินใจที่แบบบีบหัวใจสุดๆ ค่ะ แล้วบิยอนก็เลือกตรึงโทรต่อ
โอ้ ต้องทนฟังเสียงเพื่อนร้อง
ใช่ค่ะ ผลคือรอดมิลเลอร์ขาหัก ส่วนดวาวขี่อาการหนักมาก กระดูกสันหลังหัก อวัยวะภายในเสียหาย แต่ในที่สุดมิชาก็สังหารโทรลงได้สำเร็จ
ฮ่า รอดมาได้แบบหวุดหวิดจริง ๆ แต่ก็เสียหายหนักนะครับ
หนักมากค่ะ แต่ยังโชคดีที่รอทมิลเลอร์มี potion ระดับ top ที่ซื้อเก็บไว้ เขาเลยให้ดัวกี้ใช้ทันที ก็เลยรอดชีวิตมาได้หวุดหวิด
การต่อสู้ครั้งนี้คงสอนอะไรบียอนเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับโชคชะตาความโหดร้ายของการเป็นนักสำรวจ
แน่นอนค่ะ เขาก็ตระหนักเลยว่าทีมปัจจุบันอาจจะยังไม่แกร่งพอสำหรับชั้นที่สูงกว่านี้จริงๆ พอกลับมาถึงเมืองแลบโดเนีย ก็ต้องรีบพาตัวดัวกี้ไปรักษาที่วิหารเลย
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเรื่องกับกิลด้วย
ค่ะ บิยอนโดนเรียกตัวไปเรื่องคารอน หรือ Baby Barbarian ที่เขาช่วยไว้นั่นแหละค่ะ ผู้จัดการสาขาก็เหมือนจะหาเรื่อง แต่บิยอนก็ยืนกรานแข็งกร้าวเลยว่าเป็นการป้องกันตัว จนสุดท้ายผู้จัดการก็ยอมปล่อยคารอนไป
แต่ก็มีเรื่องใหม่มาอีกจนได้
ใช่ค่ะ ผู้จัดการบอกว่าลูกสาวเขาเลดี้เออร์แบนอยากพบบิยอน บิยอนก็ปฏิเสธทันทีเลย แบบไม่ไว้หน้าเลย
ชัดเจนดีครับ 55
หลังจากนั้นระหว่างทางกลับที่พัก เจอฝนตกหนัก บิยอนก็แวะร้านอาหารร้านหนึ่ง แล้วก็เจอเรื่องบังเอิญอีก
เจอใครครับ
เจอมิสเตอร์แบร์หรืออูลิกริชคนที่บิยอนเคยช่วยชีวิตไว้นานแล้วค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารให้ภรรยาดูแล
อ้าว โลกกลมจริง ๆ แล้วมิสเตอร์แบร์ว่าไงบ้างครับ
เขาก็ประทับใจบิยอนมาก ก็เลยเอ่ยปากขอเข้าร่วมทีมด้วยเลยค่ะ แต่บิยอนก็ปฏิเสธไปก่อนบอกว่ามีทีมประจำอยู่แล้ว แต่ก็เหมือนเปิดช่องไว้นิดๆสำหรับอนาคต
แล้วก็มาถึงไคลแม็กซ์สุดท้ายของช่วงนี้สินะครับ พอกลับถึงที่พัก
บิยอนก็พบว่าเออร์เวนกำลังรอเขาอยู่ที่ห้องพักค่ะ
โอ้โห มาถึงจนได้ แล้วสถานการณ์เป็นไงต่อครับ
ฉากนี้ตัดไปที่มุมมองเออร์เวนเลยค่ะ เธอตามหาบิยอนจนเจอที่พัก แต่ภาพแรกที่เห็นคือมิชาเพิ่งอาบน้ำเสร็จอยู่ในห้องของบิยอนพอดี
อื้อหือบรรยากาศมาคู่เลยสิครับแบบนี้
มาคุสุดๆ ค่ะ ความเข้าใจผิด ความหึงหวง ความไม่พอใจ มันปะทุขึ้นมาเลย การเผชิญหน้าระหว่างเออร์เวนกับมิชานี่คือแบบสงครามเย็นดีๆ นี่เอง ต่างคนต่างพยายามแสดงความเป็นเจ้าของบิยอน พูดจาเชื่อเฉือนกันเบา
เออร์เวนคงรู้ตัวแล้วสินะครับ ว่าเจอคู่แข่งคนสำคัญก็ให้แล้ว
ๆ ใช่ค่ะ เออร์เวนมองว่ามิชาคือศัตรูทันทีเลย แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะเบื้องหลังนายเออร์เบิร์นส์พ่อของเลดี้เออร์บันผู้นำเขต7ก็กำลังวางแผนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบิยอนอยู่เหมือนกัน
โห สรุปว่าช่วงบท 116 ถึง 120 นี่คืออัดแน่นจริง ๆ ครับ ทั้งการต่อสู้เสี่ยงตาย การตัดสินใจที่ยากลำบาก ผลกระทบที่ตามมา แล้วก็ปมความสัมพันธ์ที่เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งศึกชิงนาย ทั้งแผนการลับเบื้องหลัง
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงที่ขับเคลื่อนเนื้อเรื่องไปข้างหน้าเยอะมากจริง ๆ ก็น่าคิดนะคะว่าบทเรียนราคาแพงจากการสู้กับโทรลครั้งนี้ มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของบิยอนในอนาคตยังไง แล้วสงครามเย็นระหว่างเออร์เวนกับมิชานี่จะพัฒนาไปถึงขั้นไหนกันแน่